สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับใส่ แม่ปุ๋ยหรือว่าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับแม่ปุ๋ยตัวนี้นะครับเป็นแม่ปุ๋ยที่นะครับเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ว่าง่ายๆว่าเร่งมั่นให้ใหญ่ไวนะครับใหญ่ไวสูงไวแท่งยอดไวนะครับผมก็คือนะครับ แม่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับผมแม่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับที่มีนะครับลักษณะจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้นี่เป็น เม็ดโฟมนะครับผมเป็นของ ปุ๋ย ยี่ห้อหนึ่งนะครับผม สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับนี่คือแม่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง ที่ นิยมนำมานะครับ ใส่พืชที่ อยากให้ ออกใบนะครับแท่งยอดแท่งใบนะครับ บอกง่ายๆว่าอยากให้ใหญ่ไวนะครับผมมาเล่งให้ ตัวนี้ก็เลยนำมาใส่นะครับกับมันสำปะหลังนะครับ เฮ็ดให้มันเฮาใหญ่ไวโตไวนะครับแม่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับปุ๋ยยูเรียนี่นะครับเขาเอิ้นว่าปุ๋ยยูเรียนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับผม อ่าสูตรสี่สิบหกเร่งต้นเร่งใบอย่างเดียวนะครับผมวิธีการใส่นะครับก็นี่แหละครับอ่าขุดหลุมไว้แล้วนะครับ ขุดหลุมไว้ก็หยอดนะครับ นะครับ นี่ครับก็กบ นะครับ กบไว้นะครับ แล้วก็หยอดตามโคนเงานะครับก็กบไว้นะครับ วิธีการใส่นะครับผม นะครับ หยอดลงไปนะครับแล้วก็กบไว้นะครับ อ่ะ นี่คือวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับแม่ปุ๋ยอ่ะหยอดตามโคนเงานะครับที่ผมแนะนำนะครับผม หาเร่งการเจริญเติบโตนะครับปุ๋ยตัวนี้นะครับมีไนโตรเจนสูงนะครับไนโตรเจนสูงเฮ็ดให้มันใหญ่ไวโตไวหลังจากนะครับปลูกมันนะครับอายุได้หนึ่งเดือนนะครับอ่า พี่น้องบางท่านบ่ฮู้จักว่าสิใส่ปุ๋ยหยังน้อนะครับผมอายุหนึ่งเดือนนะครับเราต้องเร่งต้นเร่งใบก่อนนะครับเอาไปใส่มันเฮาเฮาปลูกมันนะครับอ่าใส่สูตรนี่ละสี่หกศูนย์ศูนย์นี่ละนะครับอ่าเฮ็ดให้มันเฮาใหญ่ไวโตไวนะครับอ่า ไนโตรเจนสูงนะครับในช่วงระยะแรกนะครับผมในช่วงระยะแรก อ่าอายุหนึ่งเดือนนะครับ ใส่เร่งต้นเร่งใบดีครับผมนะครับใส่เร่งต้นเร่งใบดีนี่คือแม่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับบางคนยังบ่ฮู้จักอยู่ว่าแม่ปุ๋ยนะครับอ่า สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่อ่า ปุ๋ยยูเรียตัว บ่ฮู้จักนะครับว่าเป็นแม่ปุ๋ยนะครับสามารถนำมานะครับ นำมาผสมนะครับอ่ากับสูตรอื่นได้นะครับจะกลายเป็นอีกอ่าสูตรอื่นนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับตัวนี้สูตรเร่งต้นเร่งใบแต่ถ้าเฮาได้นำไป ผสมนะครับ กับศูนย์ศูนย์หกศูนย์จะเป็นเร่งต้นเร่งใบเร่งหัวนะครับ เนี่ยครับผมวิธีการนะครับวิธีการผสมนะนี่คือเม็ดปุ๋ยยูเรียนะครับเม็ดปุ๋ยแม่ปุ๋ย สี่สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับปุ๋ยยูเรียนะครับจะเป็นเม็ดขาวๆหรือยี่ห้ออื่นก็อาจจะเป็นเม็ดอีกอ่าแบบนึงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นเม็ดโฟมเนาะอ่ะสามารถหยอดน้ำข้นเหงาเร่งต้นเร่งใบได้นะครับผมแล้วก็สามารถนำไปผสมนะครับ อ่ากับปุ๋ยตัวอื่นได้อีกกลายเป็นสูตรนะครับต่างๆนะครับขึ้นมาถ้าผู้ใดหูจักวิธีการผสมสูตรผสมนะครับแล้วมันเท่าเนี่ยเอามาใส่มันเท่าเนี่ย จะดีนะครับ จะดีได้ผลผลิตสูงบางคนเล่นปุ๋ยบ่เป็นครับพี่น้อง เล่นปุ๋ยบ่เป็นแบบไหนหยอดแต่ปุ๋ยยูเรียไปหยอดไปเรื่อยๆนะครับผมฮอดอายุสองเดือนเนี่ย มันเขาเริ่มมีหัวแล้วแทนที่เขาจะเอาปุ๋ยยูเรียตัวนี้นะครับเม็ดขาวๆเนี่ยไปผสมกันกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ แล้วหยอดไปพร้อมกันบานนี่นะครับผมหยอดไปพร้อมกันแบบไหน คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วนะครับผมสิใส่สองต่อหนึ่งนะครับถ้าเป็นอายุมันยังอ่ายังบ่ทันได้หลายอายุสองเดือนเขาต้องเฮ็ดสองต่อหนึ่งปุ๋ยยูเรียเนี่ยตัวเม็ดขาวๆเนี่ยแหละครับพี่น้อง นะครับ ตัวเม็ดขาวๆเนี่ย เนี่ย ผสมกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์เดี๋ยวบ่ได้ถืออ่าบ่ได้เอาอันศูนย์ศูนย์หกศูนย์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมอ่าแล้วก็เอามาคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับสองต่อหนึ่งก็หมายความว่าปุ๋ยยูเรียสองกิโลกรัมนะครับ ต่อนะครับ ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยแหละครับ อ่าคลุกเข้าให้เข้ากันสามารถหยอดนะครับคือผมหยอดตัวอย่างบางหันนี่นะครับหยอดอ่าให้เบิ่งเป็นตัวอย่างบางหันนี่นะครับผมสามารถหยอดได้นะครับ อ่า เพื่อเร่งต้นเร่งใบเฮ็ดให้มันลงหัวเร็วเฮ็ดให้มันอ่าหัวใหญ่เร็วนะครับเนี่ยครับคือสูตรนะครับอ่าที่แนะนำพี่น้องเขาสามารถใส่ได้ตั้งแต่อายุสองเดือนขึ้นไปนะครับแต่เขาต้องผสมปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบไปพร้อมนะครับบ่แม่นว่าเขาจะใส่ตั้งแต่ อ่า ปุ๋ยระเบิดหัวอย่างเดียวหรือว่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์อย่างเดียวนะครับบ่ได้นะครับผม อ่าเพราะว่ามันมีอ่าภูมิต้านทานแบบคล้ายๆว่าบอกง่ายๆว่าเนาะเพราะว่าในศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่จะบ่มีอ่า จะบ่มีไนโตรเจนนะครับถ้าใส่ลงไปแล้วนะครับต้นมันเฮาจะบ่มีการเจริญเติบโตเพิ่นสิบำรุงแต่หัวเนาะนะว่าอ่าแต่ว่าจะเฮ็ดให้หัวมันเฮาเนี่ยนะครับเฮ็ดให้หัวมันเฮานี่บ่สมบูรณ์นะครับผมเป็นหยังจะว่าบ่สมบูรณ์เพราะว่ามันบ่ทันได้ถูกช่วงที่จังหวะที่ต้องใส่แต่เพิ่นเพียวๆเลยนะครับใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่อ่าโดดๆเลยบ่ได้นะครับเพราะว่าต้นมันเฮายังบ่ทันใหญ่อายุยังบ่ทันได้หลายนะครับผมถ้าใส่บ่เป็นใบสิอ่าอ่าเหลืองร่วงนะครับผมนี่ล่ะ ถ้าฟังนะครับฟังในคลิปผมนี่ให้จบนะครับเอาแม่ปุ๋ยมาร่วมกันกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์สามารถหยอดน้ำข้นเงา เพื่อนะครับ อ่าเฮ็ดให้หัวมันใหญ่หัวมันอ่า สร้างแป้งสร้าง อ่าเฮ็ดให้หัวมันเนี่ยลงหัวเร็วนะครับผมตัวนี้ละนะครับเขาเอิ้นว่าปุ๋ยระเบิดหัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็โตยูเรียเม็ดขาวๆเนี่ยเร่งต้นเร่งใบนะครับเนี่ยครับวิธีการเร่งต้นเร่งใบคือปุ๋ย สี่สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่นะครับดีที่สุดนะครับเร่งต้นเร่งใบงามเร็วนะครับเอามาหยอดอาทิตย์หนึ่งเขียวปื้อๆครับพี่น้องอ่าเอามาหยอดไว้อาทิตย์หนึ่งนี่เขียวปื้อๆขึ้นนะครับแต่ว่าเพิ่นก็เบิดฤทธิ์เร็วได้พี่น้องนะครับปุ๋ยยูเรียนี่นะครับผม อ่า อยู่ได้เต็มที่บ่เกินสิบห้ามื้อก็จืดแล้วนะครับผมเราต้องเติมอยู่เรื่อยๆนะครับเราต้องเติมอยู่เรื่อยๆมันมีข้อดีอ่ามันมีข้อดีอยู่ก็คืองามเร็วนะครับข้อเสียของเพิ่นก็คือเบิดฤทธิ์เร็วคือกันนะครับปุ๋ยยูเรียนี่นะครับแต่ว่าเราส่วนใหญ่เพิ่นจะมาเร่งแบบระยะสั้นๆนะครับระยะสั้นๆคือกันกับผมแนะนำมันนะครับว่าอ่าถ้าเราฉีดฮอร์โมนนะครับฉีดปุ๋ยน้ำนะครับพี่น้องถ้าเราฉีดฮอร์โมนหรือปุ๋ยน้ำเนี่ยเราต้องฉีดอ่าทุกสิบห้ามื้อสิพอดีพอดีครับพอดีอ่าเขาฉีดไปแล้วนะครับเพื่อได้รับปุ๋ยได้กินปุ๋ยไปแล้วนะครับก็เริ่มจืดเริ่มจางภายในสิบห้ามื้อเนาะ จะว่าผมแนะนำให้ฉีดว่า สองครั้งต่อหนึ่งเดือนนะครับคือกันคล้ายๆกันครับพี่น้องอ่าปุ๋ยยูเรียนี่คืออ่า เฮ็ดให้ต้นมันเนี่ย งามเร็ว บัดที่นี่ก็จืดเร็วคือกันสิบห้ามื้อก็จืดได้บัดนี้นะครับพอแต่ใส่เพิ่นลงไปปุ๊บบ่เกินอาทิตย์หนึ่งเขียวเหงาๆเลยนะครับเขียว นะครับแต่นะครับ ถ้าเกินสิบห้ามื้อไปแล้วนะครับ เฮาก็ต้องเติมอีกบาทเพิ่นก็จืดกระจางลงเนาะนี่แหละครับข้อดีก็คือเร็วงามเร็วข้อเสียก็คืออ่า เบิดฤทธิ์เร็วคือกัน นะครับแม่ปุ๋ยตัวนี้นะครับเร่งการเจริญเติบโตแต่ถ้าเฮาใส่นะครับ อยู่เป็นประจำเฮาก็เติมอยู่เรื่อยๆนะครับเติมอยู่เรื่อยๆแต่เฮาก็เติมเทละน้อยเอานะครับบ่ได้ใส่เทละหลายนะครับผม เฮาก็บ่ได้เติมเทละหลายเด้ปุ๋ยยูเรียนี่นะครับใส่เครื่องช้อนแกงกับพ่อนะครับเครื่องช้อนน้อยๆเฮาเนี่ยใส่ตวงเอานะครับหยอดไปนะครับเพื่อกระตุ้นเพื่อเฮ็ดให้มันงามเร็วนะครับอ่า ให้มันโตเร็ว บัดที่นี่อายุครบสองเดือนปุ๊บ ตัวนี้ละบาทนี่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่นะครับมาผสมใส่น้ำนะครับบำรุงหัวไปพร้อมกันเลยนะครับสูตรนี้ได้ผลดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นอย่างผมคือจะเว้าดูแท้นะครับสูตรอ่าเอาปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาใส่กันนี่นะครับมันจะเฮ็ดให้อ่ามันทั้งหัวใหญ่หัวดกน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับผมภายในอายุสี่เดือนหัวใหญ่ทอแขนทอขาแล้วนะครับผม อ่ะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ